สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ทางช่อง YouTube ของพี่เขมกมลชัยรถแห่เจริญศิลป์นะคะป๊าดเปิดภาพมาที่หน้าโดมหน้าสำนักงานของเฮาค่ะนี่ค่ะพี่น้องย่างมาตรวจงานเด้เพิ่นแล้ว <laughs> สังเกตไหมคะว่าหน้าประตูตอนนี้เราตัดหญ้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อยป๊าดนี่ไอ้เคลียร์พื้นที่ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเด้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เคลียร์พื้นที่ด้านหน้าแล้วนะคะนี่ค่ะกำแพงทางพุ่นก็เรียบร้อยคือกันค่ะ เคลียร์แล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ เริ่มเคลียร์แล้วบรรยากาศยามแลงค่ะ ตอนนี้บ่ทันได้ค่ำปานใดค่ะสิบสี่เอ้ย ไม่ใช่สิบสี่สิ สิบหกนาฬิกา สี่โมงแลงค่ะ สี่โมงแลง ที่สำนักงานรถแห่เจริญศิลป์มื้อนี้ทีมงานหลานของพี่เขมกมลชัยนะคะ มาตัดหญ้าค่ะ แต่ว่าตอนตัดหญ้าน่ะน้องอุ้มคาซ้อมเพลงอยู่ค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้เก็บบรรยากาศถึงอีกอย่างหนึ่งมันแดดจัดอยู่ค่ะตอนนั้น ตอนนี้แดดอ่อนแล้วก็เลยมาเก็บบรรยากาศถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่เลยค่ะเคลียร์พื้นที่ได้ยินแว่วๆว่าจะปลูกอ้ายว่าสิปลูกดอกทานตะวันอ่านี่ ตรงซุ้มหน้าประตูนะคะ แต่ว่าเคลียร์พื้นที่ไว้ตรงนี้เดินใหญ่ๆนี่ก็บ่รู้คือกันว่าอ้ายสิเฮ็ดอิหยังนะคะ พี่น้องเดี๋ยวรอติดตามต่อไปรอมาอัปเดตต่อไปนะคะ แต่ว่าพื้นที่คือดีมากนะคะ ทุกคน พื้นที่ดีดีค่ะตรงนี้ มีโรงจอดรถตรงนั้นด้วยนะคะ นี่ตรงที่เป็นตากเสื้อผ้าเป็นโรงจอดรถด้วยค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำเปิดประตูทะลุไปห้องครัวนะคะ แล้วก็สิเป็นโดมเฮาค่ะทางนี้ก็สิเป็นหน้าประตูค่ะทางเข้าหน้าประตูทางเข้า ยังไม่อยากเดินเข้าไปอ่าใกล้ห้องซ้อมเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีเพลงลิขสิทธิ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อากาศดีดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยค่ะ ฝั่งทางกำแพงทางนี้ก็เรียบร้อยนะคะ ข้างหน้าก็เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ทีมงานก็กำลังอั่นเพิ่นเฮ็ดหยังก่อคะเขาเอิ้นว่าขุดลอกบ่ขุดลอกคลอง <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งค่ะ น้องไอซ์น้องออม แล้วก็ อันอิหยังเกาะพ่อน้องยูโรบ่แม่นบ่ <laughs> สามคนมื้อนี้มีน้องออมค่ะ น้องออมค่ะ หลานหลานพี่เขมนะคะสวัสดีครับ นี่สุดหล่อ อันนี้บ่แม่นอันเต้าเต้าเต้หมอนทองเด้อค่ะนี่ <laughs> ของเราหมอนหยังเต้าออมหมอนขิดบ่ <laughs> อุ้ยกำลังมาแรงนะเนี่ยทรงผมเนี้ยเทรนเนี้ยนะคะทุกคนเทรนแห่งปีนะคะกำลังมาแรงเลยนะคะ ขยันขยันนี่ค่ะน้องออมใส่ก็ง่ายกำลังหลอกคลองค่ะขุดลอกคลองคลองน้ำลามมาตั้งแต่หม้องล้างถ้วยเราพู้นล่ะค่ะเดี๋ยวสิซูมเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งน้องน้องไออยู่พู้นแต่ว่าอยู่มืดนิดนึงพู้นค่ะพี่น้องเลยเห็นบ่คะนี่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 เห็นบ่คะอาจจะมืดนิดนึงยังเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้เท่าไหร่นะคะเพราะว่าทางห้องดนตรีเราซ้อมเพลงอยู่เนาะค่ะนะคะลอกห้องน้ำทำความสะอาดตรงห้องครัวนะคะน้องออมกับน้องไอซ์ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะเฮ็ดหยังช่วยบ่ได้หั้นนะให้กำลังใจได้อย่างเดียวตอนนี้ค่ะ <laughs> นี่พ่อน้องยูโรนะคะก็มาด้วยกันนะคะวันนี้มาสามคนนะคะมาแต่ในบ้านนะคะมาสามคนค่ะลานดีดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะลานดีมากเลยข้างหน้านี้นะคะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ยอย่างเช่นเช่นหยังดีค่ะหมูกระทะ <laughs> เฮ็ดหมูกระทะคือจั่งน้องป๋อมแป๋มกับพี่ฮอดดี้บ่ค่ะตั้งแคมป์หมูกระทะจั่งซี้บ่ <laughs> น้องอุ้มเว้าไปเด้อค่ะอันนี้ความคิดส่วนตัวของเจ้าของนะคะเดี๋ยวมารอติดตามกันค่ะว่าเคลียร์พื้นที่แล้วสิเฮ็ดอิหยังในเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะเจอกันพบเจอกันค่ะเต็มรูปแบบของรถแห่เจริญศิลป์ค่ะอยู่ที่กมลาไสยกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งหาน้องๆค่ะเสียงเพลงเริ่มเงียบไปแล้วคืออาจจะได้ยินนะคะเป็นห้องซ้อมเก็บเสียงค่ะแต่ว่าเวลาที่มีคนเปิดประตูเข้าออกเนี่ยค่ะมันจะได้ยินเพลงนะคะก็เลยบ่ทันได้อยากเสี่ยงปานใด <laughs> เพราะว่าเวลาที่ติดลิขสิทธิ์เพลงแล้วมันเสียดายคลิปมากๆเลยเนาะพี่น้องที่เฮ็ด YouTube หลายคนมันอาจจะเข้าใจตรงนี้เราจะพยายามหลบลิขสิทธิ์ให้ได้เยอะที่สุดนะคะนี่ค่ะกำลังลอกคลองน้ำเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็บ่รู้ล่ะน้องอุ้มเอิ้นคลองน้ำนั่นค่ะน้องไอซ์ครับครับผมสวัสดีครับคนหูผู้ดีหลานชายของหัวหน้าเขมเราค่ะ อ่า พี่น้องอาจจะเห็นคลิปก่อนหน้านี้น้องมาปลูกข่าปลูกกล้วยนะคะ ปลูกแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ปลูกแล้วแล้วเนาะ ได้มาเบิ่งจักเทื่อบ่
อันไหนเอ่ย
อ่า ต้น ต้นที่เราปลูกอะ
พวกก็ปลูกไปเมื่อวานมันเมื่อไง
อ๋อ ปลูกเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวาน
ไว้เมื่อวันวันอาทิตย์บ่หรือเมื่อวาน
บ่
มาท่านเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิไปเบิ่งอยู่นะ
เออ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ <laughs> ครับผม
แล้วนี่มันครับ
สู้ๆครับ ช่วยหยังบ่ได้ดอก นอกจากช่วยให้กำลังใจอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> นะ นี่ค่ะ โอ้ ฟองน้ำเรา พู้นเสียงขวดน้ำ น้องไอกับน้องออมนะคะ แล้วก็พ่อน้องยูโรด้วยนะคะ เพิ่นก็สลับสับเปลี่ยนกันค่ะ สลับสับเปลี่ยนกัน ช่วยกัน ขยันขยันเป็นตารัก ไส้หลานะคะ นี่ เดี๋ยวก็สิมาเคลียร์บริเวณตรงนี้อีกนะคะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แปลนดีคักพี่น้องคะ พื้นที่ลานกว้างมากเลย ด้วยความที่สำนักงานเราติดถนนใหญ่เนาะค่ะ ติดถนนใหญ่นะคะ สำนักงานรถแห่เจริญศิลป์ตั้งอยู่ที่บ้านดอนฮีค่ะ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันกับโรงเรียนบ้านดอนฮีเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานชั่วคราวนะคะ ชั่วคราววงเล็บว่าชั่วคราวจริงๆนะคะ ก็สิได้ยินเสียงรถแรงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้เวลาเบิดเวลาพบพ้อกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หัวใจเขียวไว้ก็ได้ค่ะ คนละสามดวงพอได้เป็นกำลังใจนะคะ ชื่นใจเวลาได้อ่านคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานรถแห่เจริญศิลป์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ